ท่านผู้ชมตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยและท่านก็อยู่กับเกม Zona Project X อีกแล้วเช่นกัน โอเค จากกี่ปีที่แล้วที่เราทำไปตายใช่ปะปีนี้เราก็จะมาต่อกันเลย โอเค ผมรู้สึกผมใช้ sniper เราจะได้ไม่ต้องจะมีเสียงนะครับเปิดไฟฉายใส่หน้ากากไหมโอ้โห มันก็มองเห็นชัดขึ้นนะ แต่ประเด็นคือมันน่าไปหน่อยโอเคเราเสียเวลาแรงมาก ห้องนี้เราจะไม่เข้าไปห้องอื่นนะครับ เราต้องไปทำอะไรกันดีกว่ามันจะได้จบเร็วๆนะครับ จะได้ไม่เปลืองเวลามากอ๋อแบบมันติดบั๊กโอเค ผมว่าผมไปไปแล้วนะหรือเปล่า โอเค คือมันจับตาแล้วนะครับ คือมันจะจับตาเราให้ได้เลย คือมันเอาจริงเลยอินบัสเตอร์ไอแปะแผลน่ะไม่โอเคแล้วผมพยายามจะข้ามๆไปก่อนกันอืมต้องไปทางซ้ายซะเราจะเราจะเจอศพทีนี้แล้วก็แป๊บนึงเราวิ่งก่อนแล้วก็เอานะสองทีนะครับโอเค เดินเดินโอเคเราเจอแล้วจุดแดงมันจะใช้ sniper แล้วกันสองโอเคใช้ครับแบบมองไม่เห็นดีต้องใส่ตะไคร้มองไม่เห็นจริงเว้ยเดี๋ยวทดก่อนเป็นปืนเป็นปืนโอเคมันตายคนตายเหมือนกันโอเคไอ้บัสเตอร์อยู่นั่นไงโอเคบัสเตอร์หรือชาโดว์อ่ะนี่ไม่รู้แป๊บนึงเห็นเราไปแล้วมันจะเราละใครวะไม่ใช่ไม่ใช่บัสเตอร์สกายโอ้โหมันเปลี่ยนมุมกล้องเลยเว้ยอันนี้บัสเตอร์โอเคเซโรเซเซเออช่างมันเถอะฉันเข้าใจใช่ปะไออันไม่ใช่เดี๋ยวฉันหวังว่านายจะฉลาดเหมือนคนอื่น You are will available to negotiate Pastor you are trying to bargain even before you dead ก่อนจะตายเอาอ่ะฉันต้องการที่จะรู้แผนของนายอยู่กับยูดา again from your ซี วี ซี but แต่คุณบ้าเอ้ย can't return me Sidoy and Serep เจ๋งซิริก้า Let me explain ไม่ใช่อธิบายมันไม่ใช่ฉันเลย มันไม่ใช่ไอเดียของฉันด้วย ในการใช้ไซดอร์และเซ as the bait for the spider อ๋ออะไรสักอย่างกับมุม was อย่ามาโกหกฉัน ไอ้สารเลว at the last time Liz อยู่ที่ไหน Liz well Liz เหรอ Liz what Liz was ลิสเคยเป็นกลุ่มเงา พวกพวกเขาดู พวกเขาดู looking for พวกเขากำลังหาบังเกอร์อยู่ หาที่หลบภัย ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา The last thing แต่สิ่งแต่สิ่งที่ฉันรู้คือพวกมันถูกโจมตี The way attacked ฉันได้ยินว่าไอฉันได้ยินว่านาย negotiation and I saw the rest apart of your group. They are out there พวกเขาตายทั้งหมด but what is more interesting แต่มันมีอะไรน่าสนใจกว่านั้น is that นั่นคือ Liz ไม่ได้อยู่ที่นั่น คุณจับเธอเหรอ You got it so ไม่ไม่หรือเปล่า ที่เขาต้องมีชีวิตรอด ฉันช่วย คุณหาเขาได้นะ ฉันพร้อมจะ for all only to make it up to you ฉันพร้อมจะยอมที่ยอมพวกคุณ into Subuda เหมือนกัน but don't kill me แต่อย่า kill แต่อย่าฆ่าฉันเลย Kill Buster kill ไหมจังหวะนี้แหละก็ต้อง kill สิครับ คุณรวยไหมบัสเตอร์ คุณจะได้ไหมมี a snake with winter on the hotspot but it won't help you แต่มันไม่ช่วยอะไรคุณเลยความต่างของแกจะสามารถ save อีกหลายชีวิตลาก่อน Someone Harry will cry for you ว่าว่าว่าจะมีใครที่ร้องไห้ร้องไห้ให้กับนายบ้างนะ นั่นไง ตายทันที เป็นไง มันมันเลิกแล้วว่าให้ตายหรือไม่ตาย เธอแต่เราเลือกว่าตายแน่นอนทันทีเดี๋ยวมันทอเรียกเลยหันกลับมายิงเราต่อไปฮาริสนะครับ เนี่ยมันยังไม่จบเกมเลยเฮ้ยโอ้โห ต่อไปก็ฮาริส ฮาริสนี่ใครวะ แฟนไอ้นี่เมียนี่เหรอ โอเค โอ้โหกล้อง คือมันเป็นเกม เอส แต่แต่เวลาเราใช้เป้าเนี่ยคือมันมันมากับมัน มันก็สมจริงนะเป้าดูดิคือมัน ตัวละข้างหน้าเราอะตัวละวะเสียงเยอะเสียงเสียงเสียงกับแมงมุม ไปสิครับ ลาก่อนไอ้เบือก ไป ไปถึงชีวิตผมจะไปในชีวิตผม ผมจะตายหาอยู่อยู่อยู่แล้วนะ เลือดเลยเลือดเลยอยู่แค่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ ไม่รู้รอดมาได้ไง โอเคมุม โอเค ไป เอ๊ะ อยู่ไหนวะ โอเค ข้างหน้าเพียบเลย แต่ผมไม่เห็นมัน ยิงแม่งไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวยิงเดี๋ยวมันก็รู้เองแหละ โอเค ทางขวามีตัว แต่นี่จากส่วนเราสมมติผมจะเป็นปืนก็แล้วกัน ปืนไอเคนเนี่ยตายไวสุดละเพราะ damage มันแรง แต่นั่นดีสูง เนี่ยตามความรู้สึก เดี๋ยวแบบเราต้องไปทางนี้ ลิสอยู่ที่นี่นั่นเอง โอเคผมควรจบแล้วนะ โอเคลิส นั่นใช่คุณเหรอ อ๋อไม่ใช่ประตู แบบนึง ฮอบกอบลิน status อันตรายมาก status พิเศษคือตา จุดตาคือร่างกาย ใกล้จบแล้วโว้ย ผมเชื่ออย่างนั้นมันต้องใกล้จบแล้ว เพราะอะไรปาสเตอร์ก็ตายแล้วทีนี้ภารกิจมันก็ไม่มีแล้วมากนอกจาก แค่หาลิสนะครับ โอเค เมื่อกี้มันคงยาวอยู่นะ มีกล่องยาอะไรไม่เอ่ย สุดท้ายแล้วฉันเข้ามาในบังเกอร์ได้ Pass from anything else ฉันมี ฉันหาลิสไม่เจอ I have found list ฉันจะหวังว่าเขาน่าจะอยู่ที่นี่เหมือนกัน Freaking lantern is almost dead. Need to save. ฉันต้องการปกป้องแสงสว่างไว้ It may to be อะไรสักอย่าง necessary มันไม่มีกล่องยาอะไรมาให้เลยวะโอ้โห นี่คือมึงคิดว่า คนเขาจะไม่ เสียเลือดมาก่อนนั้นเลยเลยนะเฮ้ย มึงต้องระวังให้ดีถ้าเจอสัตว์เป็นคน บางทีมันไม่เจอมันก็ไม่ใช่เจอคน เจอปีศาจ แม่งแบบบันชัดคิวด้วยมึงกะ โอ้โหย้อนไกลเลยนี่หว่า โอเคผมจะทำรักษา เลือดให้ได้ตรงนั้นแล้วกัน โอ้โหย้อนไกลเลย ไปเลยได้อยู่ ผมต้องพยายามไม่ให้โดน damage ตรงนั้นอะ อะไรวะ ตัวอะไรไม่รู้ พาเราไปเฉย แต่ไฟนี่คือไม่ได้เปิดเลย จะเปิดไฟนะครับ คือมันโยนมาไกล แต่ก็ดีแล้วเพราะเลือดน้อยใช่ไหม ใครจะไปรู้วะ นู่นมันจะให้เลือดมาด้วย ผมข้ามๆไปก็แล้วกัน โอเค หรือว่าเราต้อง ถ้าเราลองไม่ขับพาสเตอร์ดู มันจะเป็นยังไงไม่ใช่ว่าพาสเตอร์มันแล้วพอเราหันหลังปุ๊บพาสเตอร์ชักปืนยิงเราด้วยนี่ก็จบเฮนะ สาวชีวิตโอ้โห โอเค ใช้เคดู มึงช่วยมาหน่อยได้ไหม ผมผมมองไม่เห็น เออเนี่ย มึงช่วยเดินมาหากู ลั่นปืนไป ตายนะครับเสียเลือดไม่เยอะไม่เหมือนกับตาไม่เหมือนเขาได้แล้ว เสียเลือดเสียเลือดเยอะใช่ไหม เดี๋ยวผมใช้เคเป็นเป็นหลัก โอเค นี่มันมันไม่ใช่ปืนเคนะมันปืนที่มันให้เราเรามา อ๋อกดผิด เราข้ามไปนี่กดผิดเฉยเลยเมื่อกี้ มันนึกว่าจะ cutscene แต่ยังพอเรามาอ่าน แม่งยาวชิบหายแต่พอไม่ได้อ่านปุ๊บแม่งสั้นทันทีเลย ลืมไปนะครับเมื่อกี้โทษทีโทษที โอเค แล้วก็คิวตามทางเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่อยากรู้ศพมันมากเลยอยากรู้ศพ สงสัยศพน่าจะไม่มีของก็เลยรู้มันไม่ได้ เฮ้ยใช้ไม่ได้โอ้โห damage เฮ้ยมัน damage แรงอยู่ มันเป็นช่วงหัวมุมอ่ะ คือมันดักตรงหัวมุมเลย แต่ว่าหลบได้มันหลบได้แต่นี่คือ ยากมันจะ อย่าโดนกัดอย่าโดนกัดนั่นไงโดนกัดเฉย เอ้ยสมมติ reload reload ส่วนมัน ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเว้ย โอเค ขั้นหนึ่งมีตัวหรือเปล่า ดู เฮ้ยทำไมไม่ตาย โอเคสมมติไปไปไปเป็นปืน ผมใช้ปืนนี้กัน การข้าม ถ้ามันโทษผมตายอยู่ผมตัดพานเลยกัน ไม่ใช่ตัดพานแบบนั้นมันถึงแบบตัดตัดข้ามมาตรง นั่นแหละ เพราะที่มันพวกมันยาว ประเด็น ทางนี้เดี๋ยวไม่ใช่ทางนั้น ทางไหน เอ้าผมผ่านผิดทาง What the hell ทางไหนก็ได้ครับเนี่ย ทางนี้ ประเด็นผมผ่านผิดทางไงเมื่อกี้ตกใจหมดเลย ฮอกกบลิน โอเค แต่ละได้สิบหาย ผมว่าคุณจะไม่เจออะไรนะ เขาไม่ให้ของมามั่งอะ โอเค เลือดสามสิบเอ็ดกับสามสิบเอ็ด โอเคครับซิมคืนนี้ซะ Find the list and for the bunker โอ้โห นี่คือมันหา list ไม่พอ นี่ต้องมาสำรวจบังเกอร์อีก อืมโอ้ยปืน damage เติมปืนนี้ damage แรง โอ้โหปืนแรงค่าเลยนะ เก็บไว้เปิดเจอตัวอีก แต่มันก็ใช้เลยก็ได้ปะเพราะมันต้องตัวตัวอยู่แล้ว กล่องโอ้โหกล่องโคตรดี เก็บกล่องก่อนเลย โอ้ย กล่องดีจริง จะเป็นปืนวะปืนจะเป็นแรง โอ้โหปืนใหม่ด้วยเฮ้ยนี่มัน นั่นนี่ เอ ยู จี ปืนอักนะครับ มันทรงปืน เอ ยู จี มาก เออเนี่ยปืน เอ ยู จี ชัดเลยหนูอ่ะ ไปเป็นทางไปไม่ได้โอเค มันปืนอักชัด แบบหนึ่งเราต้องไปทางไหนอ่ะ โอ้โหปืนอัก damage ลูกศรน้อยชิบหายเลยเก็บก่อนเก็บก่อน เอาปืนนี้มา โอ้โหปืนอัก มันคิดไม่ฝันว่าจะได้เล่น โอเค ไม่รู้ยิงลั่นไปหมดอะ โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวทำไมภาพเกมคุ้นๆตรงนั้นมันคุ้นๆมาก แต่ผมคอยดูแล้วกัน ภาพเกมคุ้นๆชิบหายเลยภาพเกมเนี่ย สถานที่สถานที่ตรงนั้นคุ้นชิบหาย โอ้โห คือสถานที่ตรงนั้นมันเหมือนกับเกมไอ้ The Sun Origin อะถ้าใครเคย ไอ้เกมสปาร์ตแต่ค่ายเดียวกันนั่นแหละ สถานที่อย่างนี้เลยเนี่ยไอ้มันจะมีช่วงหนึ่งอะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมหามาเล่นแล้วกัน แล้วค่อย โอเค เนี่ยใช่เลย ไปไม่ได้ ผมเสร็จไฟกันอยู่นะครับ โอเคเราต้องหาทางปิดไฟ โอเค ไปปิดไฟกันเถอะ โอ้โหมืดมืดมืด อือเปิดไฟปุ๊บแม่งวาร์ปมาอย่างนี้เลย โอ้เปิดไฟปุ๊บแม่งวาร์ปมาอย่างนี้เลยโอ้โหเสียวชิบหาย เดี๋ยวผมขอลองปืนหน่อยดิ อ่ะ อะไรวะเนี่ย ขนอะไรวะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ขนสายไฟ นึกว่าขน นึกว่าขนอะไร แบบอืมไม่ใช่ เดี๋ยวดูของดูของหรือเปล่า โอเคดูของไม่ได้ โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่ดี เอ๊ะอะไร โอ้โหโน่ใช้ได้ โอเคปิดไฟหมด ไฟไหนปิดได้ปิดไม่หมดอะ เอาเลยมาเลย โอ้โหโหห้องนี้ โอ้ห้องนี้ คือห้องไหนเข้าได้เดี๋ยวผมจะปิดไฟไม่หมดเลย ทำเข้าได้ทุกห้องนะปิดไฟไม่หมดอะ เราจะไม่ต้องเข้าได้แต่ประหยัดไฟไง ข้างล่างนี่มีประเด็นข้างล่างนี้มีประเด็นโอ้ข้างล่างแป๊บนึง โอ้ปืนนี้ ใช้ได้ใช้ได้เก็บไว้เก็บไว้ เกมนี้มันสุดจึงกระดิ่งแมว โอเคเปิดได้ไหม I guess it's all of it. Impermeability โอเค Set rifle ammo full ฮะ What the fuck มึงจะเปิดบังเกอร์นี่มึงจะเปิดบังเกอร์ให้กูเลยหรือไงนะเฮ้ย ไหนวะบังเกอร์ไหนวะ เดี๋ยวต้องลองเซตดู โอเคนะครับ อ๋อตรงมันเปิดไม่ได้แต่มาเช็คได้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน มีอาหาร อยากเข้าไปข้างในแต่ในห้องนี้มันมีนั่นอยู่กระสุนกระสุน ไอ้ดูว่าจะไปตรงนี้ว่าทำกระสุน โอ้นี่ไง กระสุนกระสุนทั้งนั้นเลยตรงนี้ แต่เก็บไม่ได้นะครับ ไอ้ตรงนี้มีปลั๊กไฟมันเฮ้ย น่าจะไม่มี อืมอันนี้น่าจะไม่มี โอเคเราไปดูก่อนว่าไฟปิดไฟปิดหมดยังหรอก ยิงแม่งฉันสองจะได้ไม่ต้องกระสุน เพราะยังยิงก็ซันซันอยู่แล้ว ยิงยังก็ซันอยู่แล้วครับท่านผู้ชม โอเคผมมุมนี้ไม่เจอ วิ่งยาวนะอย่าเพิ่งวาร์ปมานะเว้ย ผมเกลียดตอนมันวาร์ปแหละแม่ง สะดุ้งชิบหายเลย มันไม่กี้เลยโหปุ๊บเปิดไฟมาปุ๊บแม่งเอาเลย เก็บไฟไม่มีไฟไม่มี นี่จะเป็นทางไปนะครับ พัดลมเราไม่สนพัดลม เราสนแค่ว่าข้างหน้าเราจะมีอะไรก็พอ ชึบไม่มี ชึบมีไหม เป็น ห้องโล่งๆนะครับ โอเค ก็ไม่มีดี แล้วข้างล่างนี้ ก็ไม่มีอะไร โอเค Turn off the โอเคต่อไป ก็ได้อยู่ดี เดี๋ยวจบเกมแล้ววะมัน ไม่ไม่ใช่จบเกมตัด part แต่มันตัดไม่ได้เพราะมันยาวเลย ตัด part โอเคยิงแม่งไปหมด ยิงแม่งหมด โอเคพัดลมมันไม่ได้อยู่แล้ว แต่มีวิธีปิดแต่มันต้องมีวิธีปิดสินี่ไง generator ตรงนี้แน่นอน แผงควบคุม เฟสไม่ผิด Hello สวัสดีนี่คือ System Phoenix นะครับยินดีที่ยิน ยินดีที่พบคุณ Insert the Identifying ผู้ใช้เอกลักษณ์ ผู้ใส่กุญแจ ซี โอ ช่างมัน มันใส่กุญแจ แปลก What are those กุญแจในคอมพิวเตอร์ Inquiry and Key Co เราหากุญแจ Find the disk with code ต้องหาแล้วก็โค้ด ถึงจะไปพัดลมได้หมด ขอร้องครับอย่าวาร์ปมันแบบนี้ได้ไหม ดูอัดเข้าอย่างเดียวเลยมันจะอัดเข้าศูนย์เลย ผมไม่ต้องเซฟหรือเปล่าหรอกจะพาไปเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราถ้ามัน ไม่จริงเดี๋ยวผมจะเล่นย้อนมาให้โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับลาก่อนครับ